นั่งกอดเขาน้ำตาไหลลงแก้มยาวยาวเบิดแล้วเด้อความสาวถูกผู้บ่าวใจร้ายยามยี เสียเองที่ใจ เชื่อมั่นในตัวของพี่ กลับเห็นความสาวน้องนี้ ค่าเพียงของเล่นใจอาย น้องมันคนง่ายเกินไปอายบ่เห็นค่า ยามต้องการจึงมีราคาสมปรารถนาแล้วป้าน้องทิมที่ยอมง่ายๆอายรู้ไหมเพราะน้องหักจริง คิดหรือว่าลูกผู้หญิง บ่ฮักจริงจะยอมเสียตัว นางกอดเขาให้เหลือใจเจ้าของใจง่ายลงเชื่อน้ำคำผู้ชายหลายใจจนยอมเสียตัวเมามัวงมงายกับผู้ชายที่เห็นแก่ตัวเมื่อเจ็บจึงรู้สึกตัวว่าอายตัวน้องมา ตลอดนางกอดเขาให้เสีย
สวัสดีครับ
ที่
สวัสดีทุกท่านนะวันนี้จะพามาชมชุด สี่คูณสี่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ วันนี้อัปเดต ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้นี่มาดูชุดนี้ครับนี่ เอ็ม ที แปดร้อยสอง แท่นเลยนะครับนี่ครับ sub bass ที่ สี่ โอห์ม channel ละสองใบ channel ล่างก็ขับ sub bass นะครับนี่ที่ สี่ โอห์มก็ channel ละสองใบครับ channel ข้างบนก็ขับเสียงกลางครับนี่ ยังสามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้ครับนี่แอมแท่นนี้สเปคเดียวกันนะครับ แล้วก็มี Equalizer นะครับ แล้วก็มี อี คิว สามสิบเอ็ด band สองชั้น แล้วก็มี cross แล้วก็มีไมลอยจูนขึ้นได้รุ่นตองเก้าครับนี่ ตองเก้าดีครับนี่จูนขึ้นได้สแกนขึ้นได้ครับครับ ถือว่าเป็นไมค์ที่เด็ดอีกหนึ่งตัวครับ เป็นรุ่นเสาหน้า แล้วก็ปลั๊กไฟรุ่น อ่า พี เอส ซี แปดหนึ่งศูนย์ ยู เอส บี ครับ ชาร์จแบตเตอรี่ ได้ครับ ห้าโวลต์ สองแอมป์ครับนี่ตัวนี้ ก็ rack ขนาด สิบสอง ยู ครับ rack สิบสอง ยู สามฝาผิว Kevlar สวยๆนะครับวันนี้ นี่แล้วก็มิกเซอร์ ขนาด สิบหก channel ครับ สิบหก ช่อง สี่ parametric เรานี่ปรับนี่ สี่ parametric มีคอมเพรสเซอร์ในตัว low cut ถึง แปดสิบ เฮิร์ตซ์ลบไปถึง ยี่สิบหก ดี บี ครับนี่ครับนี่ มีทั้งหมด สี่ ออกเอฟเฟกแท้ หนึ่งร้อย โปรแกรมเลยนะครับนี่เอฟเฟกแท้ตัวนี้ ยี่สิบสี่ โปรแกรมตัวนี้ แบบนี้แล้วก็มีอีก สี่ กรุ๊ปปุ่ม on off ครบเซตทุกอย่างครับนี่
เสียความรู้สึกที่มี
pan ซ้ายขวานี่ครับปุ่ม on off ครับ แล้วก็มีไฟ phantom สี่สิบแปด โวลต์นะครับนี่ สี่สิบแปด โวลต์ sub bass เป็นแผ่นดินไหวนะครับที่ลูกค้าเลือกวันนี้นะครับนี่เป็นแผ่นดินไหว สิบแปด นิ้ว นี่พี่น้องทางช่องเมกนะครับมารับครับ ถ้าเป็นแผ่นดินไหว สิบแปด นิ้ว นับดอกเป็น สิบแปด Pro ทู แม่เหล็ก สองก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้ สี่ นิ้วครับตัวนี้ครับ ทั้งหมด สี่ ใบนะครับแล้วก็เสียงกลางเป็นที่หนึ่ง ทีที่หนึ่ง สิบสอง นิ้ว หนึ่งสองเก้าศูนย์ นะครับตัวนี้เป็น สี่ร้อย วัตต์แถม unit คอม สี่สี่ network ในตัวครบเซตพร้อมใช้งานทั้งหมด สี่ ใบแถมฟิลเตอร์ให้ มีฟิลเตอร์ให้เรียบร้อยทุกอย่างครับนี่ครับ ทีที่หนึ่ง สิบสอง นิ้วครับนี่ให้ชมกันหูจับเหล็กลูกยางกันกลิ้งครับไม่อัดคุณภาพไม่อัดแท้ไม้ดีทีเดียวเจ็ดชั้นครับ นี่ดูสลักลูกปืนครับตัวนี้ เพจหลบฝน ข้างหลังนะครับ ข้างนี้เป็นไม้อัด ยี่สิบ มิลงานสีโจตันที่สวยชุดแขนโรงงานสลักลูกปืนนี่ครับเพจหลบฝนข้างหลังนี่ครับ นี่ครับสวยๆทั้งหมด สี่ ใบนะครับ แล้ว unit คอม ซี ซี network ในตัวครบเซตครับนี่ มี network ครบเซตทุกอย่างครับนี่ เนี่ยมี network ครบเซตทั้งหมด สี่ ใบแถมที่วางแขวนให้ครบเซตทุกอย่างนะครับนี่สำหรับเซตนี้ มิกเซอร์ก็เป็นตัวใหญ่ครับ สิบหก ช่องนะ มิกเซอร์นี่จุใจแล้ว สิบหก ช่องนะ
ขาวขาวมวยรวยคือปานปอกกล้วยอาย
นี่เป็นคอมเพรสเซอร์ครับนี่มีคอมเพรสเซอร์ในตัวนี่ครับคอมเพรสเซอร์ช่วยบีบเสียงเสียงหวีดเสียงอะไรต่างๆก็สามารถช่วยได้ครับนี่ครับ
ลืมแล้วสันติ เสียดายเด้ เสียดายน้องตั้งตารอ
วันนี้ ยี่สิบเก้า มกราคมอีกหนึ่งวันนะครับที่อุบลราชธานี สี่คูณสี่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ทั้งระบบครบเซ็ตพร้อมใช้งาน rack สามฝา สิบสอง ยู มีล้อครับหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาแล้วก็มีที่ล็อกล้อให้ครับนี่สลับกันเลื่อนนะครับ rack สามฝาฝาบนฝาหน้าฝาหลังครับนี่ผิว Kevlar มุมอลูมิเนียมให้สวย นะครับขอบคุณทุกการติดตามด้วยกันแล้วกันชุดนี้นะครับ สี่คูณสี่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่อุบลราชธานีนะครับขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
จนว่าอายควงสาวผู้ใหม่ คือเหยียบหัวใจ สาวเลี้ยงวัวแท้ละนา อยากเอาละหัวตอบหัวใจอายคนมันยา นั่งให้อยู่คันแทนาจักสัญญากับน้องเฮ็ดหยัง กับแม่นสันติ น้องบ่ผู้ดีคือเขา อายจังลืมคำว่า